โหลค่ะ
เชิญเลยครับดังๆนิดนึง
ค่ะพอดีเป็นคนพูดไม่พูดเบาค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดแจ้งชัดเจนครับผมเชิญครับ
ค่ะพอดีตอนแรกอาจจะสอบถามเรื่องอาการปวดคอค่ะว่าทำยังไงถึงหายอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วลุงตอบไปได้ยังครับ
ยังค่ะ
งั้นขออนุญาตตอบเลยนะทำไงจึงจะหายใช่ไหมครับมันปวดคออยู่เนาะปกติแล้วถ้าหากว่าไปเป็นทางการก็บอกว่าต้องไปออกกำลังกายจะไปได้ไงมันปวดคออยู่เงี้ยมันไม่ได้หรอกมันฝืนความรู้สึกหรือว่าปวดเข่าปวดขาเหมือนกันต้องเดินต้องวิ่งอะไรว่าไปมันไม่ได้หรอกที่ทำไงลุงบอกว่าไม่มีทางเลือกอื่นใดดีไปกว่าทำความเข้าใจให้ตรงกันกับบุคคลที่กำลังคุยกันอยู่ขณะนี้ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่านะคุยกันก้มเงยแงนใบหน้านะส่ายคอบ้างเงี้ยหายใจด้วยค่อยๆ movement แบบ smooth smooth อย่างเงี้ยแค่นี้เองฮะมันก็จะคลายออกของมันเองนี่คือเป็นความมหัศจรรย์ค่อยๆทำไปแล้วลุงก็จะส่งเสียงให้ก่อนในล็อตแรกเลยนะครับว่า เสียงที่ออกจากลุงเนี่ยครับ
น้องเตยบอกว่าเรื่องหัวจริงเรื่องคอจริงแต่ว่าโดยตอนนี้เป็นหอบอยู่ใช่ไหมคะแล้วดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้เล่าตัวสองด้วยค่ะ
ตอนแรก
อ๋อทางนั้นก็งั้นที่บอกว่าคอปัญหาคอถามว่าดีขึ้นไหมคุยกับลุงตอนนี้แล้วนะ
คะ ดีค่ะตอนแรกมันหนักแบบปวดแต่ตอนนี้มันหายไม่ปวดแล้ว
โอเคแปลว่าเรื่องคอหายไปแล้ว
คือแบบปวดมาหลายวันแล้วด้วย
โอเคเข้าใจลุงเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปเป็นเรื่องอื่นที่บอกว่าหอบอะไรพวกนี้นะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นไงอธิบายคำว่าหอบ
โรคประจำตัวค่ะพอดีเป็นไข้มา2 วันแล้วค่ะ แล้วก็
อืม
มันเป็นโรคประจำตัวคือแบบว่าถ้าเกิดอากาศเย็นๆมันก็จะเป็นหอบอะค่ะ
อืม อย่างเมื่อกี้นี่เป็นไหมครับที่กำลังสื่อสารกันอยู่ไปแค่เวลานี้แล้วเดี๋ยวนี้วินาทีรู้สึกอาการหอบยังคงค้างอยู่หรือเปล่าครับ
ตอนนี้ตื่นเต้น
อืม
<laughs>
โอเคถ้าตื่นเต้นมีหูฟังไหมคะ
มีค่ะใส่หูฟังอยู่ค่ะ
โอเค
โอเคถามว่ารู้จักคุณลุงได้ยังไงครับ
หนูดูใน TikTok อะค่ะแล้วก็คือเคยฟังแล้วก็ตอนนั้นที่จะเป็นคลิปที่ไม่ใช่ไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์ใน TikTok ค่ะก็คือเหมือนเป็นคลิปสั้นๆนะคะที่หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ที่คุยกับใครสักคนที่ใช้เหมือนโทรศัพท์แล้วก็เป่าอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ แล้วหนูก็ทำตามตอนนั้นคือปวดคอเหมือนกันแต่เขาก็คือคุณลุงบอกว่าให้ขยับอย่างเงี้ยแล้วหนูทำตามก็คือแบบมันดีขึ้นนะคะ
พอดีขึ้นคุณเตยก็เลยอะไรก็เลยติดตามอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็เลยใช่ค่ะติดตามแล้วเสร็จแล้วพอเวลาเข้าไปใน TikTok ปุ๊บพอเวลาเลื่อนเลื่อนไปก็จะเจอไลฟ์คุณลุงก็เลยฟังบางทีก็ฟังแล้วก็หลับไปเลย
คุณเตยระวังให้ดีนะตอนนี้พูดเนี่ยชัดฉานชัดถ้อยชัดคำมากเพราะเราเป็นหอบอยู่นะคุณเตย
เออใช่ค่ะตอนนี้หายแล้ว
คุณเตยเป็นหน้าม้าหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะหนูไม่ใช่หน้าม้าก็ตอนแรกอะ